ยิงยิงค่ะยิงค่ะยิงค่ะ ก่อนอาหารหน้ามืดโชว์ไปลูก อ่า
มีสเต็ป
เกมชื่ออะไรครับ Rust ครับเกม Rust ครับเกม R U S T Rust นะครับ
เกียร์ตรงนี้
วันนี้ผมเก็บไปสี่ตัวใช้ใช้เก็บเสียงยิงไอ้พวกนั้นตายแบบไม่รู้ตัว เอ้ <laughs> ยว้าว้าซาวซายังจะเข้ามาจับเฮ้ยทำไมหลังนี้มันน่าโดนบึ้มอย่างเลยวะเนี่ยเนี่ยหลังเนี้ย น่าโดนมากเลยอ่ะ
หลังเหล็กอะหลังเหล็กป่ะ
เออใช่หลังเหล็กน่าโดนบึ้มมากเลยอ่ะดูดิ
มันมันเด็ดมากนะไม่มีใครบึ้มได้ยังไงอะอยากอยากจะถามเพราะปืนก็ไม่มีนะเพราะปืนมีก็น้อย
เออ มีมีป้อมตอนนี้มีป้อมแล้วใช่แต่แต่ทำไมถึงไม่มีใครบึ้มอ่ะเดี๋ยวเรามาเอาเลยเอามาอีกสักคู่อีก
มีมีมีน้อยไงมีน้อยไง มีแค่ต่างอาทิตย์เอง โอ
เคยเป็นผู้หญิง้ไหมเอาเคยจริงเคยเป็นผู้หญิงไหม
เป็นชาย
เอย
เคยเหรอเคยคือเกิดมาแล้วเป็นผู้หญิงว่างั้น
ชายชายประเภทสอง
อ่า
ตอนนี้ตอนนี้เป็นอะไรตอนนี้เป็นอะไร
เฮ้ย
ชายประเภทสอง
ยีกระเทยอ้าวทำไมตรงนี้มันแดงอะคะ อ้าวทำไมมันแดงอะมัน มันแดงไกลนะเนี่ยอันนี้คือ อ๋อใกล้ train yard อุ้ยแล้วแม่งทำบ้านฉลาดมากนะติด train yard เลยอะแล้วมันทำแคมป์ไม่ได้เนี่ยอีกฝั่งนึงก็เป็นถนนโอ้โหแบบ
ติดเทรนอยากถนน ติด
กู
perfect
เอ้าเอ้ยเราเด่นเออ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 โดนยิงเจ้าของบ้านอยู่
พอปืน
อ้าวโทษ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 ร้องไปไกลเลยอายอายเขาชิบหายเลย
อะไรเนี่ย
เอออะไรเนี่ยผมไม่มีความอดทนและความแข็งแกร่งในตัวเองนะคุณเนี่ยนะ
อะไรนี้ เออไม่เก๋าเลยโหกี้เพราะป้อมปืนยิงโอ้โหบ้าบ้า
เออโถ ร้องปืนยิงร้องเป็นกระเทยเลยอีเด็กดอกทองเอ้ย
เออ ใครไม่พูดไม่จาก็คือคิดว่าเป็นกระเทย
ใช่เหรอคะ
อะไรนะ
เป็นมากี่ปีแล้วคะ
มาแล้วครับ
เดี๋ยวบ้านแคมป์
ฆ่าเจทิ้งด้วย
ร้อยเรียบร้อยมันไม่
บ้านหลังนี้กำลังจะเพิ่มออนไลน์ไหมผมว่าน่าจะน่าน่าจะไม่ on นะครับเราวิ่งกับสาหร่ายข้างนอกบ้านมาขนาดนี้ยังไม่โผล่มาเลย
โอ้โหพี่วิ่งอยู่บนบ้านยังไม่โผล่เลย
ผมนี่เข้าไปสาวกรีดตลอดทางอ๋อเหยียบตีนตั้งแต่โต๊ะหน้าไปถึงโต๊ะหลังใช่ไหมออกจากผับไม่ได้เลยวันนั้นโดนกาดกระทืบ <laughs> น่าจะออฟไลน์น่าจะออฟไลน์แต่บ้านมันใหญ่นะถือว่าขนาดนี้ถือว่าแบบห้าวหาญอยู่นะครับ
ถ้ามันติด
ตอนนี้บ้านเราใหญ่สุดใน
ติดบิ้วอ่ะ
มันทำบ้าน
เซิร์ฟป่ะ
มากดบิ้วดิ
ดีมาก
ไหนอะบิ้วอ่ะทำไมติดอ่ะ
ข้างบนข้างบน
ทำไมติดอ่ะ ฮะ ทำไมติด
ก็เตะคนไงเตะคนไงเตะคนมันจะ
คุณเราไปเท่
มันจะหลอนๆขอบคุณแชร์ครับขอบคุณมากครับคุณฟิวขอบคุณมากครับ
จะได้หายหลอนสักที
น้องล็อกน้องล็อก
พวกมึงไงล็อก
เมื่อเช้าบึ้มบ้านไปบึ้มบ้านกันสามคนบิวติสผมแล้วก็อ่าเจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่แบบอุ้ย
มีค่าไหม
อุ้ย ไม่ได้ว่ะ เจ๊อุ้ยอุ้ยเนี่ยมันยิงเนี่ยยิงดี ยิงดีเนี่ยอุ้ยปืนไม่มีเล่นว่ะอุ้ยตกอะ
ร้อน
ของตกอะ เจ๊อย่างนี้เลยอะเจ๊อย่างเงี้ยยูนกินมากอะเมื่อเช้าเนี่ย สงสารเจ๊มากไม่มีใครช่วยยิงไงผมช่วยยิงเจ๊ลงไปกับทีตายแล้วเขี่ยกันตลอดอะลงปุ๊บตายลง
เออเจ๊
วัน
ปุ๊บตายน่าสงสารมากนะ
ทีหลังอ่ะไปบ้านแค่ไอไปเนี่ยเอาไอ้นี่ไปด้วย
ใครใคร
รถ
ใครทีพีมาหาพี่ใคร
อะไร ไอ้ล็อกไอ้ล็อก
พี่ยืนอยู่ครึ่งชั่วโมงแล้วไม่ตกครับมึงมาไม่ถึงห้านาทีพี่ตกอะฮะ ทุกงานเลยนะไอ้พวกทีพีไอ้พวกรักการทีพีแล้วเป็นยังไงวะฮะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอ่ะเอาของมาพี่จะบึ้มแล้วเอาของมา
ตัวเล็กไม่รู้ไม่แข็งแกร่ง
เอาแล้ว
ครับลูกบ้อง
พี่วิจิตมาเนี่ยโอ้ไม่พูดไม่พูดจากปลากระป๋องนะคะ
มีบ้านแคมป์หรือบ้านตั้ง
แล้วบิวันลงมา
ทำไมคุณไม่พูด
พี่เอามาจำแม่บ้องอะ
เอ๊ะใครยิงนะ
คอยดูคนตายคอยดูคนตายคอยดูคนตาย
เซต เซตยิงเรายังไม่มีใช่ปะ โอ้โหแม่นแม่น
ดูรอบๆดิ
ใจหมด อยากเห็นบึ้มออนไลน์แล้วคืนนี้ไปหาบึ้มออนไลน์เยอะฮะ
บิวันฝากยาไปด้วยนะ
ก็คือแบบว่า
ฟูจิหัวร้อนไหมจ๊ะหัวร้อนจะจัดเลยเจ๊หัวร้อนจะจัดเลยไม่ช้าเนี่ยหัวร้อนแบบโอ้
คือ
งุนงิดงุนงิดงุนงิด
คือมันไม่มีออนไลน์
ตอนคืนคนออนไลน์มันน้อยตอนเช้าไม่เช้าคนออนสองร้อยครับแบบบัดซบมากเลยเมื่อเช้าเนี่ย ทำไมคนถึงออนเยอะจังเลยผมงงมากเลยปกติแล้ววันนี้ผมว่าร้อยยี่สิบนี่คือเยอะมากเลยนะเมื่อเช้านี่สองร้อยกว่าเนี่ยนึกว่ามางานบวชค่ะเฮ้ยบีวันเอาของปุ๊บหรือมึงตายนะฮะ
โอ้ไม่ได้เอาของบึ้มไปนะ
เอาอะไรแล้วหนูเอาอะไรมาลูก
พี่วิจิตเอาไปไม่ใช่เหรอไม่ใช่
เปล่าเปล่าเปล่าเอามาแต่แม่บ้อง
เอ้าเฮ้ยเอ้าเฮ้ย
เอาของบึ้มมาลูกของบึ้มมาเร็วๆพี่รอรับทีพีอยู่เนี่ยเราโชว์ความเดือดด่าตลอดนะ
มาไปเนี่ย
วิ่งมาตั้งไกลนึกว่าเอาของบึ้มมาวิ่งมาตัวเปล่ามันจะโถไม่มีประโยชน์อะไรจริง
เอ้าก็นึกว่ามีคนจะเอามาแล้วปะโท
ดูดู skin ปืนใหม่ผมซื้อมาหกสิบสามบาทโอ้โหอย่างที่
อะไรมะเขืออะไรมะเขือ <laughs> กี่ลูกอะ
ได้ไหม เอาหลังนี้สักสี่สิบลูก สี่สิบก็จะแตก
เอาอะหกสิบ ไม่เอาหกสิบลูก
สี่สิบพอ
นะ
แคนบ้านที่ไปยิงมันอยู่บนเขาอ่ะอูบ้านถ้ำน่าโดนอ่าพิกัดนี้พิกัดนี้บ้านนี้ใหญ่น่าจะใหญ่สุดในเซิร์ฟแล้วใหญ่พอๆกับบ้านเราในพิกัดนี้บ้านอยู่ในถ้ำอันนี้นี่นี่คือรูถ้ำอันนี้คือรูถ้ำนี่รูนี้รูนี้
หกสิบพอ
นี่ ทีนี้บ้านมันอะบ้านอยู่ตรงนี้นี่ครับมันทำให้เราเราลงเราลงถ้ำไม่ได้เพราะว่ามันมันมันวางมันวางอ่าอะไรนะรั้วล้อมเกาะไว้เลยครับแล้วก็วางบิวในอ้อมเกาะเกาะนี่เลยมันทำให้เราวางมันทำให้เราสร้างบ้านแคมป์ไม่ได้เราต้องไปแบบตัวเปล่านะครับ
ย้อนทีพีมาแล้ว
แล้วเราต้องหาโอกาสมุดลงรูเนี้ยเนี่ย แล้วในเมื่อบ้านใหญ่มีตรงเนี้ยเราไม่สามารถมุดลงรูนี้ได้เนี่ยจริงๆลำบากมากเลยใช้ชีวิตแบบบัดซบมากจริงๆเนี่ย เดือนมายัง
ทำไมเนี่ย
ไอ้วันนี้ขยัน cancel ยังวะฮะ
ก็ไม่กำลังคง
เจหมดติดเลท
ไปว่า
ทีพีมาหาพี่
ไป
ผมไม่ติด
ไม่ไม่ติด ถ้าหนูพูดตามเฮ้ย
เผาว่าปืนเหรอน่ะ
หาเลยเหรอ
ขอบคุณยี่สิบดาวครับชินจังน้อยเบบี้ขอบคุณมากครับ
ทะเลเหรอ
มายัง
ไม่พูดมาไหน
ก่อนขอลูกบ้องเลยดิ
ไม่มีไม่มีไม่บ้างนะ
มีอยู่ข้างบนเยอะแยะ
ประตูประตูเต็มเลย
ว่าทำไมมันออก ออกทีมมันเยอะแยะจังวะตอนนี้
ไม่อันยิงเลยเลย
พี่อนุมัติโพสต์อยู่ปะ พี่ขอลูกบอลหน่อยลูก น้องบีวันน้องบีวันให้ลูกบอลพี่หน่อยครับขอบคุณมากค่ะ
คนเมาเนี่ย
นะไอ้ตั้มไอ้ตั้ม
เอ้ยมาละ พร้อมแล้วพร้อมแล้วข้าวเสร็จแล้ว
พี่ว่าเองไม่มีบันไดว่ะ นี่คนนี้มีคนนี้มีเฮ้ยอยู่มีบันไดดิวะ
นี่
เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ นี่
เดี๋ยวขึ้น
เฮ้ยตรงนี้ว้าโอ้ยกูตกใจดิก็ป้องลูกซองผมได้เกลียดมากเลยป้องลูกซองได้เกลียดเจอกล้องวงจรปิดไม่เหมือนกันเลยตกใจค่ะอ่ะนี่นี่บึ้มตรงนี้ลงล่าง อ่ะตรงนี้ก็ได้เนี่ย
ลบลบ
โอ้โหเกือบตรงนี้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 ต้อง
เคลียร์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 
ยิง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 ค่ะยิงค่ะยิงค่ะ บอลอาหารหน้ามืดโชว์ไปลูก อ่า
มีสเต็ป
เกมชื่ออะไรครับ Rust ครับเกม Rust ครับเกม R U S T Rust นะครับ
เคลียร์ตรงนี้
ไม่มันโยงมาห้องนี้นี่สายไฟดูสายไฟดิสายไฟดิสายไฟมันโยงมาห้องนี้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 
อ้าวเรามากันเจ็ดไม่ใช่เหรอแล้วมินิไปไหนเนี่ย
นี่อยู่บนบ้านไง
ยิง
อ้าวแล้วทำไมยิงคนละช่องอ่ะ
ธรรมดาโลกไม่ยำ
ถ้ายิงช่องติดบ้านอ่ะตัวบ้านเด็ก
เออไม่มีช่อง
เออ
ว่าอะไรคุณดื้อไงคุณดื้อไงโอ้
ไม่เข้า
อันนี้มันโยงมาหาป้อมปืนเนี่ยป้อมปืนมันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
คุณเป็นคนไม่มีความสามารถ
ป่า
อ่า
อ่าคุณบื้นลงไปข้างล่างเห็นไหมน่ะบื้นไปบล็อกไฮเห็นไหมน่ะอันนี้มันเป็นสูตรของผมปะโถคุณจะไปรู้อะไร
แมกกาแดนเปล่า
โอ้อะไร
เย้เห็นไหมเห็นไหมคุณเห็นปะ
เอาไปโลนโดนล่วงไปตุ๊บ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 
เจอตาย
บื้อบื้อผนังบนผนังบนผนังลงยืนอ่ะแล้วก็ลงไปข้างล่างได้เป็นไฮอีก
เอ้ย ตีตีนี้คนไทยไม่ได้ทำไมแล้วเมื่อกี้มัน อ้าว
ดังซาบดังซาบเออยัดไปลูกเอ้ยยัดไปลูกเอ้ย แค่อะไรอ่ะเออเออมันมาถึงห้องถึงห้องให้ลูกหยุดก่อน stop stop
โอ้โหผิวโคตร
stop
โคตรน่าเกลียดเลย
โอ้ยบิวฝังอีกแล้วยิงลูกยิงยิงลงไปเลยลูกบิวฝังบิวฝังบิวฝังยิงลงไปเลย
โอ้โห
มีคนแตกครับ
ใครเขาโดดวะเนี่ย
หน้ามืดกรูปลงไปจะยิงอย่าโดดอย่าโดดทุกคนอย่าโดด
ผมสัมผัสได้
ขอให้ทุกคนอยู่ในความ สงบ
งง
<laughs> แบบวันนี้พี่เล่นมุกอย่างนี้ขึ้นจริงๆนะ โอ้ยขายไอ้ตัวอยู่กันได้นะขายหาพวกคุณเป็นคนยังไงผมว่าพอละห้างโง่แล้วผมยังหนักกว่าอีกนะเนี่ย โอ้โหหน้ามืดกรูปค่ะ คือถ้าเพื่อนยืนใกล้ใกล้ตอนที่เราบึ้งกันไปแล้วเบิร์จะแตกใส่หน้าเราเราจะตายยังหมาเลยครับ
เร็ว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 อีกเม็ดหนึ่ง
มันปรับใหม่แล้ว
ทำไม มายิงข้างบนน่ะ
อู้หู
โอ้โห
อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บดูด้วยดูด้วย
โอ้โหล็อกกลับบ้านเถอะล็อก
กลับบ้านเลย
โอ้โห
จริง
กลับบ้านเถอะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอีฉันดูด้วยค่ะแบบถึงเวลาสำคัญเดินตายทุกทีเลยนะ
โอ้ย โอ้ my god โอ้โห โอ้
วันนี้บุคคลสาธารณะครับ เออเดี๋ยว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 เราเดี๋ยวเราอ่าบื้อมาเสร็จเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันด้วยนะโอเคถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวมก็ใครถ่ายก็ได้ที่พี่ต้องพี่ต้องอยู่ในรูปโอเคป่ะ
ทำไมลูก
ใครจะถ่ายก็ได้สักคนหนึ่งเอาคนที่แบบ ไม่มีประโยชน์อะบิวว่าเองถ่ายไหม
เอ่อปอนปอนหลบนะ
ไปออนไปออน
<laughs>
ไปออน
หลบหลบหลบนะจะจะบึ้มประตูทางนั้นออก
อย่าเพิ่งเก็บนะให้ฉันดูก่อนนะครับน้อง
อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บให้เจมส์ดูให้เจมส์ดู
ขอดูขอดูก่อนนะคะ
อย่าอย่าบังอย่าบังอย่าบัง
ให้เจ๊ดูก่อนให้เจ๊ดูก่อนเดี๋ยวคืนนี้เจ๊จัดเด็กให้
อย่าขายถั่วไอ้พวกนี้อย่าขายถั่ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จัดเด็กให้เลย แม่มีเดี๋ยวตอนนี้เด็กแม่ทำงานอยู่เดี๋ยวดึกๆอ่าเลิกงานแล้วเดี๋ยวหนูไปรับได้นะคะ
จะไหลลงดูดิ
เราไปค่ะอีกระเทย
โอ้ปอน
อีฉันตกกะอึ๊บปุ๊บศพใครอ่ะนี่ศพใครอ่าซอกแลก
บ้องเพียบเลย
เย่ในใครเอากางเกงพี่ไปพี่ก็ถามนี่จริงๆอะนะเราเป็นคนจังไรยังไงวะฮะ
พี่บ้องมีกี่ที่หาด้วย
วีวันครับ
กางเกงมึงก็ยังเอาของกันแล้วกันนี่เหรอเนี่ย
วีวันครับ
พี่พูดพี่พูดขอขอกันทีบ้องอันนี้อันนี้อัน
ไอไอล็อกไอเนี่ยแหละเอากางเกงพี่ไปทั่วเพราะไอล็อกเพิ่งเข้าเกมมา อ่าอันนี้ building block บ้านมันมีอะไรบ้างหนึ่งสองสาม
อะไรผม ตัวเล็กดูชุดผมด้วยครับ
ว้าวว้าวเห็นแล้วน้องๆว้าวเลยใช่ไหม
อ้าว อ้าว ว้าวว้าวเข้ามาแล้วว้าว
พี่พี่กะว่าซันเฟอร์สักแบบประมาณเก้าหมื่นหรือแสนนิดๆพี่เปิดมามีซันเฟอร์สองอัน
อุ้ยมีคนยิงเราอ่ะ
มัน
อ้าว
เออ
กล้าขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
มันต้องร้องว้าวจริงๆเลย
เออ โอ้โหดูภาพมัน
ข้าศึกมามีข้าศึกมา ฝั่งไหนมี
ไอ้มันขึ้นไม่ได้
แป๊บนึงดิจับทางไม่
เฮ้ยเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้
ลงมาทำไมวะ
ไม่ได้
อยู่โล่งไงเลยดูไม่ออก
ขึ้นไม่ได้วะ
ดีวาน เอ็งจะไปไหนก็ไปไปจริง ดูเอาเอ็งกดนั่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 ง โอ้ย
ต้องอ้าวเฮ้ย
มินี่แตกอะ
ไม่ไม่
นี้อยู่ตรงไหนอะ
ที่เนี่ย
แต่เสียงมันอยู่ฝั่งถนนเมื่อกี้ใช่ไหมพี่ล็อก
ใช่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 
สวัสดีครับน้องปลั๊กสลาวินสวัสดีครับ
ยิงอะไรบิวบัน
เซิร์ฟ ping เหรอทำไมผม ping อ่ะ เหมือนผม ping ว่ะ
เอ้ย
เออบ้องมันส้วยเดีย
โอ ยไม่ ping หรอกสี่พันน่ะ
ทำ
โอ้ย ping สี่พันนะคนบัดซบมากเลยวันนึงนึงรอผมไป ping ก่อน
มีหอใหญ่มีหอใหญ่เราเอาหอใหญ่ไปดีกว่า
บึ้มบ้านพี่จะโกรธกันไหมไม่โกรธครับไม่โกรธมาบึ้มเลยฮะ ไม่ค่อยมีใครระเบิดบ้านผมเลยนะจริงอยากได้คนระเบิดบ้านเหมือนกันนะ แต่ในเซิร์ฟมันไม่มีใครกล้าระเบิดบ้านบ้านมันใหญ่เกินแล้วมั้งก็เลยไม่มีใครกล้าระเบิดเนี่ย แต่จริงอยาก def บ้านนะ def บ้านที่เป็นอะไรที่มันสุดๆผมแบบผมชื่นชอบการ def บ้านมากนะฮะ มันเป็นอะไรที่ ping เซิร์ฟเวอร์คนอื่น ping ปะอ๋อหายละหายละ
ตรงเล็กขอ ไม่ไม่ไม่ปกติขอขอโลเกตเลยดิขอโลเกตหน่อยไม้คือค้อนกันแหละ
หายละหายละ
เนี่ยเอาของไปดิกลับบ้านไป
โอเคได้โลเกต โลเกตหน่อยค้อนด้วย
พี่มีโลเกตพี่
มีเด้อ
มีฮอมเล็กมานะ
มีโลเกต ใครเอา
มาทางนี้
เออเอาดีๆ
ใครเอากางเกงพี่ไปวะนะมึงเป็นคนยังไงวะ
ไปถึงบ้านแล้วละ
ดีๆมีโลเกตไหมเนี่ย
บ้านไหนบ้านเราเหรอ
เอาหอใหญ่
ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยมีคนอยู่
โอ้สปริง
เซิร์ฟ ping เซิร์ฟ ping เซิร์ฟ ping หรือผม ping ก็ไม่รู้เนี่ย
มีวันมีมีคนอยู่ข้างกำแพง
โอ้ย ping ห้าร้อยอะ
จะ
อะไรอัปเดตวะทำไม
วิ่งตาม
ping ping ยัง